สวัสดีครับผม แลงนี้ฝนตกนะครับ ตอนนี้เวลา 6 โมงครึ่งนะครับผม อยู่ที่อำเภอเชียงยืนนะครับผม นี่แหละครับผม ฝนกำลังตกนะครับ เดี๋ยวให้ฟังเสียงฝนนะครับผม นี่แหละครับผม บรรยากาศดีเลยนะครับ ฝนตก กำลังสิมืดนะครับผม ได้บรรยากาศขนาดนะครับ นี่นะครับ บ้านผมก็อยู่ติดถนนสี่เลนแบบนี้แหละครับผม แต่ว่าเวลาอัดคลิปอัดหยังอยากไล่ขนาดนะครับ เสียงรถบุ้มบั้มบุ้มบั้ม ยิ่งฝนตกนี่เสียงรถแฮ่งชัดนะครับผม นี่แหละครับ แต่ว่าคืนนี้นะที่ได้งดคลิปนะครับ เพราะว่าอยู่ในเฮือนชั้นล่างที่ผมอัดนี่มันสิเป็นมุงแผ่นเมทัลชีทนะครับผม มันก็ได้ยินเสียงฝนเข้านะครับ เสียงพิณก็สิบ่ม่วนนะครับผม เอาฟังเสียงฝนดีกว่าครับผม นี่แหละครับผม เข้ากับเพลงเลยนะครับ สมพอเพิ่นว่านะครับ หอมดินเคล้ากลิ่นไอฝน อันนี้บ่ได้หอมดินนะครับ หอมปูนนะครับผม เคล้ากลิ่นไอฝนนะครับ เพราะว่าข้างหน้าสิราดซีเมนต์เกือบเบิดแล้วนะครับผม โอเคครับผม อัดให้เบิ่งพอได้ชุ่มฉ่ำนะครับ บ้านไผบ่ตกนะครับ จะได้สดชื่นนะครับผม นี่แหละครับ บรรยากาศดีเลยล่ะครับ นี่ครับ แต่ว่าฟ้าฮ้องเด้อครับ ผมก็บ่กล้าออกไปนะครับ ปิดเน็ตปิดหยังเรียบร้อยแล้วครับผม เอาคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ